สวัสดีทุกคนซึ่งอันเนี้ยมันเป็นคลิปจากวันเดิมเลยนะ ซึ่งความที่แบบผมแบบ ติดไฮไลท์นะทุกคนตอนนี้มันเริ่มแบบ ไฮไลท์มันเริ่มเข้าเส้นแล้วทุกคน คือตอนแรกผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบยิงแบบ damage แดงขนาดนั้นก็ยิงเหลืองๆบ้างแดงๆคราวนี้ผมรู้สึกแบบมันเข้าเส้นแล้วอะ แม่งแบบ เข้าเส้น พอมันยิงแต่มันรู้สึกแบบดี ก็เลยจะมาเล่นวันนี้ผมไม่ช้านะทุกคน รีบรีบรีบ มาทุกคนมา เราเล่นสองตาแล้วทุกคนมาดูกัน ว่าจะได้กี่แมตช์ เริ่มจากโหมดไฮไลท์ โอเค ซึ่งวันนี้มาโชว์ damage แดงอ่ะ ถ้าวันนี้คนดูเยอะจะรู้สึกดีมากเอ้า แดง แดง ใช่ป่ะเดินฝั่งนี้เรารู้ตัว เนี่ย เล่นเสร็จป่ะ บีบแม่ แดง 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 โอ้โหแดง เข้าเส้นแล้วว่ะทุกคนมันเข้าเส้นแล้ว ตาหนึ่ง โอ้โห เชี่ย เรื่องมันเหลี่ยมแล้ว เหลี่ยมไหมนะเหลี่ยมไหมนะ ฝัง เชี่ย หัวแตก แดง มาทุกคนวันนี้ จะไปโชว์อะดูไฮไลท์เข้าเส้น ไม่แคร์ ไม่แคร์รู้จะเหลี่ยมกูรู้จะเหลี่ยมกู ไม่จอโอ้โหไม่ขึ้นเลย เนี่ย เหลี่ยมสัตว์ ทีนี้มันเหลี่ยมเตอะนี่หว่า อุ้ยสองเนี้ย แต่ไม่ส่องลงพื้นนะไม่เป็นไร โอ้เครื่องค้าง โอ้ หรือเราเล่นกับคนที่เขาเล่นไม่เก่งวะทุกคน แดงเนี่ยโคตรง่าย โอ้ย เอา เหลี่ยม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 เตอนะคนนี้เหลี่ยมเตอนะ เหลี่ยมเตอนะเหลี่ยมเตอนะคนนั้น ไม่ละไม่อะไรละ แรงละ มึงอย่าโดน เรียบร้อยไม่มารีไม่รอทั้งนั้น ไม่ปานี ไม่มีคำว่านี่ หลุดอะไรกูยิงหมด กูไม่สนกูไม่แคร์จะไปเข้าห้องน้ำจะอะไรกูยิงหมด ทุกคนอันนี้คือตาสุดท้ายนะทุกคน ซึ่งผมก็จะลงคลิปพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะครับทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร ว้าว ตึงวะ อืม ไม่ถูกหนักครับ ไม่ถูกนัดอะ จะรอเลย โห เรื่อง โอ้ย แล้ว เดี๋ยว เป็นหนึ่งให้ โอ้โห โอ้ย แต่นี้คือโคตรตึงอะแต่ว่า เราก็ อืม โอ้ เฮ้ยดูไอ้วอ โอ้ยไอโวเดียวมันไม่ตั้งอ่ะดูนะผมตั้งอ่ะผมกดนะผมไม่กดนี้นะผมจะกดแค่ตั้งไอโวเดียวดูเนี่ยมันตั้งเลยเห็นปะ ผมกดไม่ตั้งคืออะไร อืม อืม เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหอย่างเร็วอย่างเร็วอย่างเร็วได้อย่างเร็วโอเคเดี๋ยวไก่ทอด สี่คน โอ้โหเพื่อนใจเย็นๆ น่าเกลียดมันเลยว่ะ ขังไว้นี่เลย มันจะออกไหม มันไม่ใส่ ไม่ต้องดี ไอ้ว่าคนเป็นเกย์ดิ ติดไอ้วอเกย์อะทุกคนเหมือนติดไอ้วอเกย์อะ ฮ่า โอ้ my god โอ้ my god เต้นรอเลย เนี่ย100% เล่นนี้ไม่หนุกนะเพื่อน เดี๋ยวมันก็ไม่ได้เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย เห็นไหม โอ้ย มาแล้ว หรือที่นี่ก็เป็นของคนมันเล่นบ้าเกินเลยเนี่ย สรุปคือมันไม่ได้ปั๊มยานะ ดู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 ผมดูฝั่งนี้ ดูว่าปั๊มยาไม่ยิงนิ่งๆเลยเอออย่างนี้เลย โอ้ยอะไรกันเนี่ยทำเลยนะด้วย รู้ว่าผมเล่นไม่เก่งโอ้ย เออโอเคมาแล้วมาแล้ว ระยะไกล มาตั้งโคมอะไรกันไหนวะ อุ๊ยของหน้าเสีย ไม่ขึ้น มาแล้ว ขึ้นแล้วว่ะเฮ้ยพี่แกหัวร้อนว่ะ เฮ้ยเชี่ยพี่แกหัวร้อนแล้วว่ะพี่แกธรรมะธรรมโมมนูอ่ะตอนนั้น ไอ้เชี่ยตอนนี้พี่แกหัวร้อนเลย ตอนนี้พี่แกแดก2 เม็ดด้วย ทำไม โอ้โหพี่แกหัวร้อนอ่ะดู คือกูจะไม่แรงตายเลยเหรอวะมึงอ่ะโดนนัดเดียวมึงหัวร้อนอ่ะคือเป็นกูกูไม่แรงตายเลยเหรอวะ เป็นกูนี่แบบตายเหรอวะ ตอนแรกโดน40อ่ะ คือกูก็ไม่ตายเหรอวะ จริงวะเออ ดีเออเอ้ยไอ โอ้โหไม่เข้าอ่ะไม่ได้ไม่ได้ แดง แดง เชี่ยพี่แกเริ่มมีสเต็ปพี่แกแบบหุ้ย ไม่ใช่ครับโอ้ยผมเล่นเป็น ผมไม่ใส่ตัวไม่ได้เลยนะอย่างเงี้ย ครับ ไม่ตาย ปั๊มยาไหมปั๊มยาไหมให้โอกาสปั๊มยานะ พี่จะเดือดพี่จะเดือดพี่จะเดือดพี่เอาพี่จะพี่จะเดือดพี่จะเดือดเลยน่ากลัวจังเลย เริ่มแล้ว เชียร์ ฝั่งไหนวอด เฮ้ยใจเย็นปั๊มยาอยู่เว้ย อุ้ยมันไม่ขึ้นว่ะ Oh my gosh bro คือมันแดก2 เม็ดเลยเหรอวะ อะไรเขาเล่นเม็ดเดียวไม่ใช่ตอนแรกๆพี่แกยัง ไฮไลท์อยู่เลยอะตอนแรกๆพี่แกไฮไลท์อยู่เลยอะตอนนี้พี่แกเล่นไฮโลแล้วเนี่ย2 เม็ดเลย เดี๋ยวให้เม็ดเดียวเนี่ย อ่อนให้อ่ะ ดูเล่นไฮโลดูเล่นไฮโล ดูเล่นไฮโลดูเล่นไฮโล เพียงตั้งไอวอลอะ เนี่ย ด้วยอ่ะดูดิ ผมไม่เกมไหนนี่นะครับ เดือดว่ะเอ้า เชี่ยไฮโลเกินไฮโลเกินนี่ไฮโลเกินใครเล่นแบบเล่นไฮโลอะ ผมเล่นไฮโลจริง ได้ครับหาได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ โทรศัพท์อะ มันไม่ได้อยู่ที่โทรศัพท์เสมอไปเว้ย อยู่ที่การลากนิ้วของเราด้วยนิดนึง เอา เดี๋ยวฝั่ง เอา มันดักทางได้ใช่ไหม ครั้งนี้รู้สึกแบบมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ น่าจะฝั่งว่าของ เจ็บ โอ้ เฮ้ย ไฮโลเกิน ทำเหมือนเขาเดี๋ยวปะทำเหมือนที่เขาตอนทำเราอ่ะ เขา มาดิ กูก่อนได้ เอ้ย ตัดไม่บอกตัดไม่ออก คือโทรศัพท์ผมไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยนะไม่ได้ดีแบบคนเนี้ยแบบนั่งตั้ง โคตรเลยคือเครื่องแรมแบบไม่ยาว ผมว่าเครื่องมัน4,200แต่ เสียเงินไม่ได้ที่โทรศัพท์เหมือนกันนะผมก็วัดเยอะเลยแหละแบบ วัดเลย ตอนนี้น่าผมแทบตามไม่ทัน skill ผมไม่ทันแค่ skill การเล่นนะ skill เล่นเลื้อนมันอะตามไม่ทันเลย skill เล่นเลื้อนมันผมตามไม่ทันเลยนะแทบตามไม่ทันเลย skill เล่นเลื้อนมันนี่ตามไม่ทันเลย ไม่เคยเจอใครเล่นเลื้อนไฮไลท์ขนาดนี้มาก่อนเลย เอ้ยผมก็บอกเล่นนี้มาไม่เคยเจอใครเล่นเลื้อนไฮไลท์เลย เนี่ยไอเนี้ยเลื้อนสุดละไอเนี้ยเลื้อนสุดละสำหรับผมอะ เออพี่เกียรติเอาไปว่ะ เวลามันจะขังนี่ มันขังทำไมอ้าว มันขังอ้าว อ้าว ขัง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 อ้าว เอาดิอะไรวะ ไม่ยิงด้วย ยิงให้มันยิงด้วยมั้ง ยิงไม่ได้ โอ้โห ยิงไม่ได้ด้วย ไก่เกินพี่แกก็ไก่เกินอ้าว เนี่ย อย่างนี้ไม่อยากเล่นเลยซ้ำศพด้วยอ้าว ซ้ำศพด้วยอ้าวแอคหาพ่อ เดี๋ยว นี่นะคนผมมีคลิปเนาะแม่งเล่นแบบบ้ามากอะเดี๋ยวผมจะลงพรุ่งนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งอยากไลฟ์สด Free Fire มากเลยอะนะเดี๋ยวผมขอไปซ้อมก่อน ขอบคุณนะครับทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับขอบคุณครับ